สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าตอนนี้ยายตุ๋ยเดินไปที่ ร้านแขก เสียงดังนะพี่น้องตอนนี้ ยายตุ๋ยว่าจะไปร้านแขกว่าจะไปซื้อ ผักชีลาว ไปดูว่ามันจะมีไหม จริงๆแล้วมันก็มีแต่บางครั้งมันก็ ไม่สดนะพี่น้อง นี่ก็คือที่ร้านแขกพี่น้อง มี หอมเยอะ หอมเยอะมากเลยเขาขายเป็นกระสอบกระสอบเลย หอม หัวใหญ่เนาะแล้วก็มีขนุนด้วยพี่น้องขนุนเขาก็วางไว้ตากแดดอย่างนี้เนาะ หอมหอมเดินผ่านพี่น้องขนุนลูกเบ้อเร่อเลยดูสิ ขนุน หอมจังเลย มีจ้ะพี่น้องมี เนี่ยผักชีลาว อันนี้ก็จะเป็น พาสลีย์เนาะพี่น้องนี่ อันนี้ก็คือผักชีจีน ผักชีจีนต้นเบ้อเร่อเลย โห ดูไอ้นี่พี่น้อง ผักชีฝรั่ง ผักแขวเลื่อย ข่าอ่อนก็มี อันนี้ก็จะเป็น ผักเขียวปลีเนาะ อันนี้ก็เป็นผัก กวางตุ้ง อันนี้ก็เป็นสะระแหน่ สะระแหน่งามงามพี่น้อง อันนี้ก็ผักบุ้ง ผักบุ้งจีน อันนี้ก็ใบมะกรูด1 ขีด 1 ขีด250 บาทเนาะ โหระพา1 ขีด 1 ขีดก็ประมาณ50 บาทพี่น้อง โหระพา1 ขีด มะขามเปียกนี่ก็ตกอยู่ประมาณ เกือบ90 บาทเนาะ มะขามเปียก นี่แค่นี้แหละ อันนี้ฝรั่ง ฝรั่งแบบนี้น่าจะ ไส้สีแดงเนาะแบบนี้หอมหอมพี่น้อง อะโวคาโด ลูกใหญ่มากพี่น้อง ลูกหนึ่งเกือบ2 ปอนด์ 1.99 ลูกใหญ่มากๆเลย ดูดิ ใหญ่มาก มะละกอก็ไม่สดพี่น้องมะละกอ มะละกอเหมือนจะสุกแล้ว นิ่มทั้งนั้นเลย นิ่มก็เอา อันนี้บวบเหลี่ยม มีทุกอย่างพี่น้องแต่ไม่สด ดูสิ อันนี้ ดูสิพี่น้อง อันนี้ถั่วฝักยาว เน่าหมดแล้ว ของเน่าหมดแล้วยังเอามาขายอีก นี่อันนี้ คือแตงไทยลูกเล็กๆ กินกับน้ำพริกอร่อยมาก นี่ยายตุ๋ยจะซื้อนี่ ทำน้ำพริกหนุ่มพี่น้อง รอข้ามถนนจ้าตอนนี้ ไปละเขียวแล้วเขียวแล้ว ข้ามถนนแล้วจ้า สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่เหมือนเดิมนะคะพ่อใหญ่มองหน้ายายตุ๋ย <laughs> วันนี้หนวดยาวแล้วพี่น้องไม่ได้โกนหนวดให้พ่อใหญ่ <laughs> หนวดยาวแล้ว วันนี้เราก็จะมาทอดไอศกรีมที่เราห่อไว้ตั้งแต่วันก่อนยายตุ๋ยก็เพิ่งจะไปซื้อของมาจ้ะพี่น้องยายตุ๋ยก็ไปได้ผักชีลาวเนาะแล้วก็ พริก จะมาทำน้ำพริกกินจ้ะพี่น้องมีข้าวเหนียวด้วย แต่วันนี้เราจะมาทอดไอศกรีมกัน เราจะมาทำไอศกรีมทอดกันวันนี้พ่อใหญ่บอกว่าฉันไม่เชื่อหรอกว่าเธอจะทอดไอศกรีมได้ เดี๋ยวก็รอดู เดี๋ยวพ่อใหญ่ต้องช่วยนะ นี่จ้าคือไอศครีมที่เราห่อเอาไว้ตั้งแต่วันก่อนนะคะ ก็คือใส่ช่องฟรีซเอาไว้ประมาณ 1 วันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทอดกัน ตอนนี้เราก็มี ของที่เราจะนำมาใช้นะคะ ก็คือเป็นไอศครีมที่เรา ห่อไว้ ห่อขนมปังเอาไว้ค้างคืนนะคะ อันนี้ก็มีไข่นะคะ ไข่2 ฟอง เดี๋ยวเราต้องมาตีไข่ นี่ก็จะเป็นคอร์นเฟลกอันนี้ก็คือมาบดให้มัน แหลกพอหยาบๆนะคะพี่น้อง แล้วก็มีเกล็ดขนมปัง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องตีไข่ก่อนนะคะ ไข่เราไม่ได้ใส่อะไรนะคะ ก็คือไข่ที่เราตีให้แตกแล้วก็เอาขนมปังที่เราหุ้มไอศครีมเอามาจุ่ม แล้วก็มาคลุกกับขนมปังแล้วก็หรือว่ายายตุ๋ยจะทำสองแบบเนาะคลุกขนมปังอันนึงแล้วก็มาคลุกกับ คอนเฟกอันนึง เดี๋ยวมาแกะออกก่อนจ้า แกะออกก่อนเนาะว่าจะเป็นยังไง หน้าตาจะเป็นยังไง ก็คือ นี่เลยจ้านี่เลยก็คือ ห่อได้ประมาณนี้ไม่กลมมาก <laughs> ยายตุ๋ยก็จะคลุกเข้าไปในนี้เลยก็คือยายตุ๋ยเปิดไฟไว้แล้วนะคะ ก็คือน้ำมันใส่หม้อไว้เรียบร้อย แล้วก็รอให้น้ำมัน ร้อนแล้วก็ เอาไปทอดได้เลยจ้ะ อันนี้ก็คลุกไปเลยนะคะ ก็คือ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะใส่กับเกล็ดขนมปังก่อนนะคะ คลุกกับเกล็ดขนมปังก่อน คลุกไปเลย จุดประสงค์ที่ยายตุ๋ยมาทำนี่ก็คือ อยากให้พ่อใหญ่ ได้เห็นกิจกรรมต่างๆ พี่น้องจ๋า <laughs> ให้พ่อใหญ่เห็นกิจกรรม ต่างๆในการทำ นู่นทำนี่เนาะ ไม่ให้แกเหงา ไม่ทอดนานมากนะคะ พี่น้องจ๋า ก็คือ ทอดพอ เกล็ดขนมปังเหลือง แล้วก็เอาขึ้นแล้วจ้ะ อันนี้ยายตุ๋ยชุบไข่สองรอบนะคะ พี่น้อง ชุบสองรอบแล้วก็ เอามาคลุกกับเกล็ดขนมปัง ก็พลิก กลับไปกลับมา ให้เกล็ดขนมปังเหลือง ไฟก็ทำไฟ ปานกลางนะคะ ไม่ต้องไฟแรงมาก พอแล้วจ้ะแค่นี้ก็เหลืองแล้ว กำลังดี เดี๋ยวจะไปให้พ่อใหญ่จัดการ นี่จ้าคือโฉมหน้าของไอศครีมทอดก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอา ซอสไปราดให้พ่อใหญ่นะคะเดี๋ยวซอสราดก่อน เดี๋ยวเราจะเอาซอส ราดลงไปเลยนะคะ นี่ได้แล้ว เดี๋ยวให้พ่อใหญ่จัดการเลยจ้า ตอนนี้ก็จะให้พ่อใหญ่ชิม ไอศกรีมทอดแล้วนะคะ เดี๋ยวพ่อใหญ่จะมีอาการแบบไหนเดี๋ยวตอนนี้ อ้าวได้แล้ว เดี๋ยวจะลอง ทำให้พ่อใหญ่ เจาะไอศครีมก่อน เจาะไอศครีมให้พ่อใหญ่ โอ้ ไอศครีมยังแข็งอยู่เลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ ยังแข็งอยู่เลย ยังแข็งอยู่เลยจ้า อ่ะพ่อใหญ่ ชิม จัดการเลยจ้าพ่อใหญ่ สุดยอดเลยจ้าพี่น้องดู ข้างในนี่ยังแข็งโป๊กอยู่เลยข้างในยังแข็งอยู่เลยไอศครีม ไม่ละลายนะคะไอศครีมไม่ละลายค่ะ เดี๋ยวจะให้พ่อใหญ่จัดการเลยจ้า โอเค ป้า เดี๋ยวจะป้อนพ่อใหญ่ก่อน <laughs> เจาะไข่แดงเลยพ่อใหญ่เจาะไอศครีมก่อนเลย Is it good?
Very good.
Very good. โอ้ เดี๋ยวแกะตรงไส้กลางให้พ่อใหญ่ก่อน ไอศกรีมไม่ละลายนะพี่น้องไอศกรีมยังแข็งโป๊กอยู่เลยนะคะ ก็คือเราไม่ต้องทอดนาน ก็คือให้ไฟ ร้อนได้ที่แล้วเราก็เอาไอศกรีมที่เรา ชุบ เกล็ดขนมปังแต่อันนี้ยายตุ๋ยยังไม่ได้ลอง คอนเฟลกลองแต่เกล็ดขนมปัง ชุบเกล็ดขนมปัง น่าทานมากพี่น้อง โอเคพ่อใหญ่ต้องกินเองแล้วคราวนี้ เดี๋ยวยายตุ้ยจะทอดอีกลูกหนึ่ง จะเอามาคลุกกับคอร์นเฟลกดู จะเป็นยังไง ทำง่ายๆพี่น้อง อร่อยดี เปลี่ยนรสชาติ อันนี้นะคะยายตุ้ยก็จะชุบลงไปในไข่เลยจ้า อันนี้ยายตุ้ยก็จะเอามาชุบไข่เลยค่ะ ชุบไข่แล้วก็จะเอาไปคลุกกับ คอร์นเฟลกเนาะ อันนี้ยายตุ้ยจะคลุกกับคอร์นเฟลกยายตุ้ยจะชุบสัก2รอบ อันนี้ยายตุ้ยเอามาคลุกกับคอร์นเฟลกพี่น้อง2รอบคลุกไข่ ชุบไข่2รอบแล้วก็มาคลุกกับคอร์นเฟลกเดี๋ยวยายตุ้ยจะเอาลงทอดเลยจ้ะ พ่อใหญ่กินอย่างอร่อยอร่อยเลยพี่น้อง <laughs> แกบอกว่าเธอทอดไอศครีมไม่ได้แกบอกยายตุ้ย ใช้ไอศครีมได้หลายแบบนะพี่น้อง ใช้ได้หลายแบบ ชอบแบบไหนก็แบบนั้นก็มาห่อกับขนมปัง ห่อขนมปังแล้วก็มาทอด อร่อยดีพี่น้อง โอเค ได้แล้วจ้า นี่คืออีกลูกหนึ่งที่ยายตุ๋ยทอด อันนี้ยายตุ๋ยจะชุบคอนเฟลกนะคะ อันนี้ กรอบดีจ้ะพี่น้อง กรอบกรอบ ทำได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ ใครจะชุบเกล็ดขนมปังก็ได้ ใครจะชุบคอนเฟลกก็ได้ คอนเฟลกแล้วก็ใช้หลายๆหลายๆแบบหลายๆรสชาติก็อร่อยดีนะคะ ก็ลองเปลี่ยนไป อันนี้ก็ ทอดได้3ลูก 4ลูกเลยจ้ะพี่น้องพ่อใหญ่ก็กินไปลูกหนึ่ง ขมักเขม้นในการกินใหญ่เลยพี่น้อง ระวังหกนะพ่อใหญ่โอ้โหเก่งเก่งเก่ง เก่งมาก ทอดเสร็จมันก็ไม่ละลายนะพี่น้องเนี่ยมันก็ยังอยู่ดีมีสุข เป็นไงบ้างคะพี่น้องจ๋ามีใครสนใจอยากจะทำไอศครีมทอดไหม <laughs> ตั้งอกตั้งใจกินอย่างมากเลยอันนี้เหลืออยู่3ลูกอันนี้ทอดแล้วมันยังไม่ละลายเลยนะพี่น้องก็คือไอศครีมก็ยังอยู่ข้างในอยู่ดีสบายไม่มีปัญหาก็แกะออกมานี่ไอศครีมก็ยังแข็งอยู่เลยนะคะแต่ข้างนอกนี้จะกรอบ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่สำหรับวันนี้ยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่ก็จะลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไป พ่อใหญ่ โหกินหมดจานเลยพี่น้อง <laughs> กินพ่อใหญ่กินเกลี้ยงจานเลยจ้ะพี่น้องจ๋าดูสิ กินเกลี้ยงเลยสงสัยจะอร่อยน่าดูเลยก็ใครอยากจะไปทำก็ได้นะพี่น้องเนี่ยทำง่ายๆเอาไอศครีมอะไรก็ได้ขนมปังมาห่อเนาะขนมปังแผ่นห่อแผ่นหนึ่งแล้วก็อีกแผ่นหนึ่งมาประกบแล้วก็ทำให้มันเป็นก้อนกลมๆเอากระดาษฟอยล์ห่อทำให้มันเป็นกลมๆนะแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซเอาไว้1คืนให้มันแข็งโป๊กเลยพี่น้องร้อยก็มาชุบไข่แล้วก็เอาไปคลุกกับเกล็ดขนมปังหรือว่าจะเป็นคอนเฟลกก็ได้นะอันนี้ยายตุ๋ยทำอยู่2แบบเนาะพี่น้อง อ่ะอันนี้เป็นเกล็ดขนมปังค่ะไอตัวนี้นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นคอนเฟลกแล้วก็เอาลงไปทอด น้ำมันนี่ต้องให้ร้อนก่อนนะพี่น้อง ให้มันพอเอาลงน้ำมันนี่คือให้มันฟู่เลยนะ คือเราจะไม่ทอดนานนะ ไม่ทอดนานเพราะว่าเดี๋ยวไอศครีมเรามันจะละลาย คือทอดพอ เกล็ดขนมปังเหลืองนี่เราก็เอาขึ้นมา ก็จัดการพ่อใหญ่ดูสิ หมดจานเลยพี่น้อง เก่งมากเลยพ่อใหญ่กินเกลี้ยงเลยปะ This is good.
Good, yes.
Good, yes. วันนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ ที่ติดตามรับชมยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็กินไอศกรีมหมดจานเลยเกลี้ยงจานเลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอาพ่อใหญ่ไปพักผ่อน แล้วยายตุ๋ยก็จะมาจัดการอีก ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ปรารถนาสิ่งไหนขอให้ได้ดังใจหวัง ไม่เจ็บไม่จนร่ำร่ำรวยๆ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Bye for now.